สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับวันนี้จะพา FC แล้วก็เพื่อนๆมาเก็บ ยอดถั่วลันเตานะครับผม
เด็ดได้ครับปลูกไว้เองครับ เป็นรักของเปิ้ลน่ะ
ปลูกไว้เองนะครับผม นี่ครับ ก็ พากันเก็บนะครับผม ยอดถั่วลันเตา นี่ก็แม่อุ้ยนะครับแม่อุ้ยเก็บ ก็มาช่วยกันเก็บนะครับ
มาคนเที่ยวอ่ะให้มันสบายอ่ะ
ลูกไผ่
ก็ต้องเงียนนะจ๊ะ
ป่วยการเมือง ธรรมดาละอ่อน
ยอดอ่อนสวยๆเลยเอาไป ทำหมูกระทะก็ได้นะครับผม
ลูกสาวปีเหรอ
จืด
ต้มจืดทำหมูกระทะอะไรก็ได้หมดนะครับผม
ผัดกินก็อร่อย
เนี่ย
นี่ออกมาเลย
สวยอ่อนเลยนะครับผม
อันนี้ปลูกมันเลี้ยงเนี่ยของคนดีมันเป็นต้นน้อยๆเองได้
นี่นะครับเก็บมาใส่ตะกร้าแบบนี้โลละ60 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ก็ต้นผักกาดจ้อนนะครับผมผักกาดจ้อนผักกาดดอยนะครับ ก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่นะครับผม สำหรับต้นนี้มันก็คล้ายๆกับ ผักสลัดแก้วนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับผม บ้านผมเรียกว่าผักออซุนนะครับผม
เป็นห้วยมันเยอะงูนะ
รักอ่ะ
ก็เก็บส่งร้านค้านะครับผม
มันถ้าจะมีหาเนาะ
โลละ60นะครับ เต็มตะกร้าแล้วนะครับผม
น้อยเดียว
เดี๋ยวพี่บอกพรมน้ำแล้วนะ
เจ้าไหนผมค่อยเอาคนเนี่ย น่าเกินแล้ว
ที่ไหนก็มี
มันยิงหัวเอาไปเอาตรงว่าขางแล้วอ่ะ
นะ เรื่องหางต้นใหญ่ขนาดนะ
แต่ว่าผมไม่ได้บอกมันอย่าง ผมเจ็บอ่ะมันโทรย้ำมันก็มือผมไปโทรไปเจ้านี่ว่า ผมไปเอาตรงขางอะไรโอ้
มันนักท่องเที่ยวกำลังเยอะตอนเนี้ย หนาวนะขึ้นไปน้ำอยากอาบ
นี่ก็ บ้านผมนะครับผม
เอาคำเดียว เอามาเอาซองให้ดู ให้กินหมูกระทะก็ติดอิสลามเนาะเพื่อนแต่ไปกินข้างนอก
บ้านผมก็จะอยู่ข้างบนนั่นนะครับผม
เดี๋ยวจะไปกินข้าง
จากนั้นเราก็มา เก็บถั่วแขกนะครับผม นี่คือถั่วแขกนะครับ นี่นะครับเรา มาเก็บแบบนี้นะครับ เก็บที่มัน เป้งๆหน่อยนะครับ เก็บใส่กล้วย โลละ25 บาท นี่นะครับอ่อนๆเลยนะครับผม อันนี้ลวกกับน้ำพริกอะไรก็ได้หมดนะครับ
ส้มหอมเนี่ยครับ
หัวหอมมันนะครับผม แถวนี้ก็จะปลูกเป็นถั่วแขกหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆดู จากข้างบนลงมานะครับ นี่ก็ใช่หมดนะครับผม